วันนี้เราพาทุกคนมาเดิน Homeplus กันค่ะ แต่ไหนๆมาทั้งทีแล้วก็อยากจะพาทุกคนเดินดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจในซุปเปอร์บ้าง เมื่อเราเดินแล้วเราก็เดินให้สุด 여러분 안녕하세요 ดึกดื่นป่านนี้ยังไม่นอน เพราะว่าเราอยากจะพาทุกคนมาเดินดู Supermarket ในประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งที่ที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือ Homeplus นั่นเองนะ วันนี้เราพาทุกคนมาเดิน Homeplus กันค่ะ Homeplus เนี่ยก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นแบบ Supermarket แหละ เหมือน Supermarket แบบบ้านเราเลยเนาะ ก็มีขายทุกอย่างเลย แต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะมาหาผลไม้กิน เพราะว่าอยู่เกาหลีก็คือไม่ได้กินอะไรที่มันเป็นแบบผลไม้สักเท่าไหร่ก็เลยเข้ามาหาในซุปเปอร์ แต่ไหนๆมาทั้งทีแล้วก็อยากจะพาทุกคนเดินดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจในซูเปอร์บ้าง ไปตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือเวลาที่เรามาอยู่เกาหลีเนี่ย เราก็จะสามารถเจอแพ็คโซจุนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้คือแพ็คซันซูนะคะ เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำ อ่ะ ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ท่านหนึ่ง องุ่นนะคะ Shine Muscat ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ถ้ามาเกาหลีแล้วไม่กินไม่ได้ ต้องกินสักหน่อยก็คือสตรอเบอรี่นะคะ โอ้โห ลูกเบ้อเริ่มเลย นี่ เทียบกับมือก็คือลูกเบ้อเริ่ม แล้วหน้าตาก็คือดูฉ่ำด้วยนะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การจะซื้อผลไม้ที่เกาหลีกินเนาะ จริงๆซื้อตามในแบบ convenience store พวก จี เอส ยี่สิบห้า อะไรพวกนี้เขาก็มีขายเหมือนกัน เขาแบ่งขายเป็นแบบเล็กๆหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากจะกินแบบกินแบบที่คนเกาหลีเขากินกันอะเราก็ต้องมา Supermarket ของคนเกาหลีแบบนี้นี่แหละ แล้วก็มาเลือกซื้อ เอาจริงๆมันไม่ได้ยากเลย แล้วก็ทำ tax refund ได้ด้วยนะ เพราะว่าเคยมาทำแล้ว ไม่ต้องไปถึงสนามบินเลย เพราะว่ามันทำได้ที่ที่ห้างเลย แต่ว่าต้องลองถามของแต่ละสาขาดูบางสาขาอาจจะไม่มีเรียบร้อยนะคะสองอย่างแล้วแล้วก็พฤติกรรมมันคล้ายๆกับที่ไทยนะคะ ที่ไทยเนี่ยอะไรที่มันแบบใกล้ๆจะต้องรีบกินแล้วเขาจะเอามา discount ลดราคาอย่างเงี้ยลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อาจจะต้องดูสภาพ ก็ขณะนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบ แล้วก็ห้างยังไม่ปิด เพราะว่าที่ดูเวลามาคือปิดเที่ยงคืน เอ้ย เรารอดแล้วนะคะ เรายังเดินต่อได้อีก และที่นี่ก็มาถึงที่แล้วมันก็ต้องมีของ bibigo ให้เลือกสรรหลากหลายแบบ ซึ่งจริงๆ bibigo ที่ไทยก็มีแล้วนะคะ เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารที่นำ bibigo เข้ามาในประเทศไทยแล้วด้วยไปติดตามดูในช่องได้เลยนะ และโซนนี้นะคะเป็นโซนมันฝรั่งต่างๆ นาโชชิปเอยอะไรเอยและของโปรดของเราก็คือ Honey Butter Honey Butter ที่นี่ขอโทษทีราคาแค่พันวอนก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองที่ไทยก็ราคาแรงค่านำเข้าแหละเนาะอ่ะ สักหนึ่งถุง ซึ่งของที่หยิบมานี้ก็ช่างขัดกันกับของสองสิ่งแรกที่หยิบเหลือเกิน ในโซนขนมก็ยังมีขนมอีกมากมายเต็มไปหมด คือขนมที่เกาหลีอ่ะมีเยอะจริงๆนะ ยังไม่ได้เคยลองกินหมดทุกอย่างหรอก อีกสิ่งหนึ่งที่เวลามาเกาหลีแล้วชอบมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของข้าว เพราะว่าเวลาเราไปกินข้าวต่างๆที่ร้านอาหารเกาหลีในไทยอ่ะ มันก็จะเป็นข้าวมันจริงๆมันก็เกือบๆจะคล้ายข้าวญี่ปุ่นเลย มันไม่ใช่ข้าวเกาหลีเกาหลีจริงๆอ่ะ แต่อย่างที่เนี่ยสมมติแบบบางร้านอ่ะเขาจะเป็นข้าวแบบเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย หรือแบบเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย แล้วก็บางที่ก็จะเป็นแบบผสมธัญพืชด้วย คือเม็ดอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน บางครั้งเวลามาเนี่ยก็จะซื้อข้าวเกาหลีกลับไปด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในไทยอ่ะบางอันก็มีขายแล้วนะ คือเป็นของ ซี เจ Food นี่แหละที่นำเข้าไปนะคะ เขียนว่าเนี่ยแฮตบันแบบเนี้ยเป็นข้าวแบบสามารถเอาไปเวฟกินได้อะแล้วมันอร่อยมากๆ และนี่คือถ้าเกิดเราได้เข้ามาเดินในซูเปอร์เราก็จะเจออะไรเยอะๆแบบเนี้ย โอ้ เลิศและในขณะเดียวกันนะ รามยอนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เวลามาเกาหลีแล้วมันก็ต้องได้กิน คือจะซื้อไปต้มกินเองก็ได้อะแต่ถ้าอยากให้ได้ feel คือมันต้องไปนั่งกินริมแม่น้ำฮันอะไรอย่างนี้ เออ ก็จะเป็นพวกนี้อะค่ะที่แบบเดียวกันเลยกับที่มีขายอยู่ในห้าง อันนี้นี่อ่าไอแบบเผ็ดแบบเผ็ดสุดๆๆๆอะไรเงี้ย ก็คือมีขายหลากหลายรสชาติ ซึ่งในไทยก็มีแล้วเหมือนกันเนาะ มีทุกสิ่ง everything ที่เป็นรามยอนให้ได้เลือกสรร และแน่นอนอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องแวะมาดูก็คือพวกเครื่องปรุงพริกเพิกต่างๆนานา ซึ่งเหล่านี้นะคะ หลายคนก็อาจจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้สึกว่าในไทยก็มีขายแล้วนะ ใช่ ก็คือไม่ได้ต้องซื้อจากที่นี่ไปแล้ว เพราะว่าในไทยก็มีขายเหมือนกัน ราคาเนี่ยมันก็สูงกว่ากันนิดหน่อยเท่านั้นเองอะเป็นค่าขนส่งแหละ เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย รวมถึงน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นซูเปอร์ และอีกหนึ่งสิ่งที่มันจะอยู่ในการประกอบอาหารเป็นคิมบงคิมบับก็คือสแปมนะคะ และอันนี้ก็เป็นเส้นนะคะที่เขาเอาไว้ไปทำแบบจับแชร์ทำอะไรพวกนี้นะ ก็สามารถซื้อไปต้มได้หนึบๆ เคยซื้อกลับไทยเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ที่ไทยก็มีขายแล้วเหมือนกันแมวและอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือโซน Health and Beauty นะคะสำหรับแบรนด์นี้ Lactofit เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าสั่งแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเนี่ยที่นี่ก็จะมีหลายสีหน่อย ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละสีแต่ละสูตรต่างกันยังไงนะคะ เรามีบทความอยู่บนเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท จาง Jihoo ดอท คอม เข้าไปอ่านได้เลยนะคะ ก็มีแนะนำพวกสกินแคร์ต่างๆของแบรนด์เกาหลีเครื่องสำอางด้วยเหมือนกันเนาะ ไปจนถึงนี่ค่ะ โสมแดงนะคะฮงซัมนะคะฮงซัมโสมแดงนะคะ ก็สารพัดสิ่งที่มีสามารถมาเดินดูได้ใครที่แบบมาเที่ยวเกาหลีมีเวลานานๆนะ อยากแนะนำให้เข้ามาเดินใน Supermarket หน่อยจะได้แบบเปิดหูเปิดตาได้ดูว่าเขาขายอะไรแบบที่ไทยมีหรือเปล่าหรืออะไรที่มันต่างกัน เพราะว่าว่าไม่ได้นะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอแบบผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจแล้วเราก็ซื้อกลับไปที่ไทยได้เหมือนอย่างเรานะคะ เคยซื้อสบู่กลับไปไทยด้วย บ้าบอ แต่มันหอมจริงๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆ ใช้อยู่เป็นประจำสั่งซื้อจากในไทย แต่ว่าตอนนี้มาถึงนี่แล้วก็คงซื้อที่นี่ได้ นั่นก็คือยาสีฟันยี่ห้อเมเดียนนั่นเองค่ะเมเดียนค่ะจริงๆเมเดียนมีหลายสีหลายสูตรอยู่ แต่ว่าสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรไว้เขาบอกว่าเออแบบฟันขาวอะไรอย่างนี้เนาะกับอีกอันนึงก็คือเป็น original นะคะจะเป็นสูตรนี้ ถ้าอยากรู้สรรพคุณนะคะของแต่ละสูตรก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Jang Jihoo ดอท คอม ค่ะ มีเขียนบทความรีวิวแบบละเอียดละเอียดไว้ให้แล้วเลย แถมบอกพิกัดในการสั่งซื้อได้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นโซนพวกแบบของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ มีโซนของเล่นเด็ก แล้วก็จะเข้าสู่โซนที่เป็น accessory ก็คือพวกเสื้อผ้าเนาะ อุปกรณ์ป้องกันความหนาว มีครบราคาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วยนะคะ ถ้าใครที่เตรียมมาไม่พร้อมแล้วมาในฤดูหนาวเนี่ย ก็มาซื้อที่นี่ได้นะ ยาวไปสุดนู่นก็จะมีพวกกระเป๋าเดินทาง เออ เผื่อแบบมาเที่ยวแล้วกระเป๋ามันงอกอย่างเงี้ย ก็มาซื้อได้เป็นอีกใบหนึ่งเอากลับประเทศตัวเอง เดินมาจนสุดทางแล้วนะคะก็จะมาเจอกับพวกโซนที่เป็น Smart Digital ก็คือพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน มีครบจบหมดที่ Homeplus ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอ่ะมันก็จะต้องมีเพลงประจำห้างกันหมด <laughs> ทุกที่นะ คนจะได้จำได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่า 이젠 안녕 โอเค นี่นะคะ ความกว้างใหญ่ของ Homeplus ก็คือ <laughs> อันนี้เนี่ยสาขานี้ถือว่าเล็กแล้วนะคะ เพราะว่าเคยไปสาขาที่ใหญ่กว่านี้ คือมีสองชั้นแบบเอาเรื่องนะ มันมีหลายโซนหลายสิ่งมากๆ ครบหมดทุกอย่างจริงๆที่ต้องใช้ภายในบ้าน ใช้นอกบ้านก็ได้ กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้ก็มี เอ๊ะแล้วเรานี่ถึงเวลาที่ต้องงอกกระเป๋าแล้วหรือยังคะยังนะนี่เพิ่งวันที่สองนะ แต่ก็เริ่มซื้อของซื้อของอะไรแล้ว กลัวใจตัวเองมากเลยว่าวันสุดท้ายเนี่ยจะซื้อขนาดไหน มันจะต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะว่ามาทีไรก็ซื้อนู่นซื้อนี่กลับไปทุกทีเลยมันอดใจไม่ได้ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนที่เป็นแบบพวกของแช่แข็งแล้วนะคะ เชื่อไหมเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยซื้อของแช่แข็งกลับไทยด้วยอะใจสู้มากนะซื้อตอนแบบวินาทีท้ายๆก่อนที่จะบินแล้วก็บินแล้วเอากลับไปไทยหกชั่วโมง กลับไปถึงยังกินได้อยู่นะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือซื้อนี่แหละค่ะ ของ bibigo นี่แหละ ซื้อมันดูไป เนี่ย ซึ่งตอนนั้นที่ไทยยังไม่มีไง มันหากินยากมากเราก็แบบซื้อไป ซึ่งอันนี้มันก็แบบห้าปีหกปีอะไรอย่างงี้แล้วอะเนาะ ทีนี้ตอนนี้ที่ไทยมันมีเยอะแล้ว คิดว่าหลายๆอย่างอะไม่จำเป็นต้องซื้อกลับไปเลย กับอีกอันนึงที่อยากจะเอากลับไปไทยมากๆ แต่ว่ามันแบบมันไม่รอดแน่ <laughs> ก็คือกิมจิกลัวว่าแบบมันเก็บไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วมันจะออกมาแล้วมันไม่โอเคหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ซื้อกลับไป แต่ว่าที่นี่เนี่ยมี กิมจิขายเยอะมาก ใน Homeplus เนี่ยมีทั้งกิมจิ แล้วก็พวกของอื่นๆที่โอเคมันอาจจะเป็นของแช่แข็งอะแต่ว่ามันเอาไปประกอบอาหารทำกินได้ หลายๆร้านที่เราไปกินเนี่ยเขาก็มาจากของแช่แข็งพวกนี้เหมือนกัน อ่ะลองไปดู และนี่ก็คือโซนของแช่แข็งที่เราได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่ามันมีเยอะมาก เนี่ย อันเนี้ยเป็นอะไรที่ชอบกินมากๆ อ่ะ เดินเข้ามาให้ดูก่อนเลยนะคะ มันคือลาปกกีค่ะ ไอ้คำว่าลาปกกีเนี่ยมันมาจากคำว่าลามยอนกับต็อกปกกี <laughs> ก็คือมีทั้งต็อกบกกีและรามยอนอยู่ในซองเดียวกัน แป้งจุกๆ ต้องหาเติมเนื้อเอาเองเลย แต่เป็นอะไรที่ตอนนั้นก็อยากเอากลับไปไทยมากเหมือนกันอะซึ่งจริงๆมันเอากลับไปได้อยู่นะ แต่แค่ว่าแบบเออ มันก็เหมือนเขาก็ไม่แนะนำให้เอากลับ แต่เราอะใจสู้ไง มันดูยังเอากลับมาแล้วเลยนะ <laughs> มันก็คงต้องเอากลับได้แหละ แต่เดี๋ยวนี้ในไทยก็เริ่มมีขายแล้วเหมือนกันแหละ แต่อาจจะไม่ได้มีหลากหลายยี่ห้อ หรือแม้แต่แบบอย่างเงี้ยซัลซุนแดอะไส้กรอกเลือดที่เขาแบบเรียกกันอะเออซุนแดก็มีเป็นแบบแช่แข็งนะคะ ถัดไปอีกหน่อยก็จะเห็นกิมจิของ ของใครล่ะ ก็ของ bibigo ละสินะคะ <laughs> มีเยอะแยะหลายแบบเลยแบบหลายขนาดหลาย packaging มากๆ ถ้าเทียบกันกับที่ไทย เพราะว่าที่ไทยเนี่ยยังนำเข้าไปได้ไม่ได้เยอะทุกรูปแบบขนาดนั้น แต่กิมจิของ bibigo เนี่ยรู้หรือเปล่านะคะ เขาเป็นซัพพลายเออร์ให้กับร้านอาหารเกาหลีในไทยหลากหลายร้านเหมือนกันเลยนะ แบบเป็นร้านชั้นนำเลยนะ เพราะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพของเขานี่แหละ เมื่อกี้ตอนที่เข้าไปในจิมจิวบังนะคะ เราก็แอบดูว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาอาบน้ำสระผมให้กับเรา คือยี่ห้อนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นแล้วจำได้เลยอ่ะโซนนี้ก็เริ่มเป็นพวกแบบกาแฟกาแฟน้ำอร่อยอะไรที่เราชอบกันนะคะ ซึ่งแต่ก่อนก่อนหน้านี้จะติดกาแฟยี่ห้อนี้มาก Barista Rules ซื้อได้ตามพวกแบบ convenience store ทั่วไปเหมือนกันอะ Barista Rules ก็อร่อย แต่ว่า <laughs> บางทีก็แบบปันใจไปทาง Starbucks เออ แปลกใจเวลาที่มันมี Starbucks แบบนี้อยู่ใน เอ่อ แบบในรูปแบบที่มันเป็น เป็นแก้วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้ต้องแบบเข้าไปซื้อที่ร้าน Starbucks อย่างเดียวแล้ว แล้วก็ อุ๊ย สายตามันเหลือบมาเห็นเนี่ยค่ะ บี ที เอส อาร์มี่อยู่ไหน นี่ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแบบน้ำผลไม้ พวกนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆ และแล้วสิ่งที่เรากรี๊ดมากๆคือนี่ค่ะ จาโยจาโยค่ะ ถ้าใครที่ตามเรามาตั้งแต่แรกๆที่เปิดเพจเลยอ่ะ จะรู้ว่าเรากรี๊ดอีขนมจาโยจาโยนี่มากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เจอนะ ลดราคาอยู่ด้วย ก็คงต้องเอาแล้วแหละ เอารสอะไรดี 딸기สตรอเบอรี่นะคะ 복숭아พีช 포도องุ่น 망고 바나나 มะม่วงกล้วย ไม่น่าไหว องุ่น อ่ะ สตรอเบอรี่ก็ได้ องุ่นละกันนะ เป็นคนโลเล จัดมา จาโยจาโย เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวไว้แกะให้ดูอีกทีนึงแล้วกันตอนถึงที่พักนะคะ ไปแล้วหนึ่งอัน ปึ๊บ อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นแล้วก็อยากจะวิ่งเข้าใส่แบบกรี๊ดเลยก็คือ <laughs> นี่ค่ะ cereals ใดๆนะคะ สิ่งที่ชอบมากๆคือยี่ห้อนี้ของ Kellogg's ก็คือ Chex Choco นะคะ จริงๆมันจะมีเวอร์ชันที่มีแบบ Choco Ball ผสมอยู่ในนี้ด้วยอะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มี เดี๋ยวต้องตามหาก่อน อันนั้นคืออร่อยมาก ซื้อกลับไปห้ากล่องได้มั้ง มันอร่อยอะแบบ อืม อร่อย นี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ นี่คือ Shakes นะคะ Shakes Choco ไม่ใช่ Choco Bowl ค่ะ เขาเรียกว่า Snowball อ่ะจริงๆก็คือ Snow Choco Ball นั่นแหละ เออ เนี่ย อันเนี้ยอร่อยมาก อร่อยแบบทำใจหยุดกินไม่ได้เลยอะ อยากให้มีขายในไทยนะ วอนเจ้าของแบรนด์นะคะ เอาเข้าไปขายในไทยด้วย ลองไปเปิดตลาดดูนะ เชื่อว่าหลายๆคนจะชอบเหมือนกัน อีตัว Choco Ball เนี่ยอร่อยจริงๆ อีกหนึ่งโซนที่ดีต่อใจไม่ดีต่อฟันก็คือ Sweet World นะคะ โลกของลูกอมเยลลี่อะไรใดๆเนาะ ก็คือจริงๆมันก็จะเป็นยี่ห้อที่แบบมีขายในหลายๆประเทศนะ อย่างฮาริโบเนี่ยที่เนี่ยเยอะมาก คือในไทยอ่ะก็มีฮาริโบเนาะ แต่ขออนุญาตนะ ซูมออก ฮาริโบ แบบตะโกน <laughs> ฮาริโบเยอะมากจริงๆ มีหลายแบบ มีหลากหลายรูปแบบเลยนะ ทรอลลี่ อย่างเงี้ย แล้วก็มีแบรนด์ที่เป็นของเกาหลีเองด้วยเหมือนกัน แต่นะ เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆ คือสิ่งนี้จ้ะ มาลางมาลางเนี่ยอร่อยมาก มาลางมาลางเนี่ยมันก็จะเป็นลูกอมนมที่แบบ มันไม่เชิงลูกอมอ่ะ มันมันเคี้ยวๆ หนุบๆ หนึบๆ แล้วมันก็แบบมีความมาลางมาลางอ่ะ มาลางมาลางมันก็คือมันแบบนุ่มๆอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันมีสามรสชาติ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ เราเคยเห็นที่มันเป็นยาคูอ่ะ เหมือนเป็นโยเกิร์ตอ่ะ แต่หาไม่เจอตอนนี้ และคลิปนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษให้กับผู้ติดตามนะคะ ที่ดูช่องของเราอีกแล้ว เนื่องจากว่ามาลางมาลางเนี่ยเป็นขนมที่เราชอบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขอซื้อมาลางมาลางนี้กลับไปฝากคนที่ดูคลิปนี้กันอยู่ค่ะ แต่มีกติกานะคะ เราจะคัดเลือกผู้โชคดีนะ ที่ทำถูกต้องตามกติกา กติกาง่ายมากๆเลยค่ะ แค่คุณเนี่ยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไป และคอมเมนต์นะคะ ในคลิปนี้บอกว่าของชิ้นไหนหรือแบรนด์อะไรที่เราพาทุกคนเดินดูใน Homeplus แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ คุณก็กินอยู่ คุณก็ใช้อยู่ หรือจริงๆจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ได้นะ ที่เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ย้ำว่าเป็นของเกาหลีนะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแจกมาลางมาลางทั้งหมด สอง รางวัลค่ะ โดยที่ สอง ผู้โชคดีที่จะได้รับนะคะ ก็จะเป็นรสตาริกี้ก็คือสตรอเบอรี่รสหนึ่งนะคะ แล้วก็รส original ที่เป็นรสนมอีกหนึ่งรสนะคะ ผู้โชคดีสองท่านนะ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง Diary of Jang Jihoo ของเราด้วย เพิ่งหัดทำ vlog เป็นครั้งแรกค่ะ เราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่ในคลิปไหนอีกนะคะ ต้องติดตามรับชมกันนะ มีแจกอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราควรจะต้องหยุด แล้วก็ไปจ่ายเงินได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวห้างก็จะปิดแล้วด้วยเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปพักผ่อนกันได้แล้ว อ่ะ ไปจ่ายเงินกันเลยดีกว่า ใช่ ก็คือยอดเงินเกิน แต่ว่าทำ tax free ไม่ได้นะคะ แค่เซลเรามีถุงเองเน่ตอนนี้ก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีถุงมาเองนะ ไม่ต้องซื้อถุง เพราะถ้าเกิดไม่มีถุงมาคุณจะต้องซื้อถุง เพราะฉะนั้นการมาเที่ยวต่างประเทศ หลายๆประเทศแนะนำว่าเตรียมถุงแบบถุงที่มันพกพาพับได้เบาๆอะไรเงี้ยมาด้วย เวลาเรามาซื้อของที่ซุปเปอร์ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินนะคะ เงินเหล่านั้นเอาไปซื้อขนมซื้อนมซื้ออะไรกินได้อีกเนาะ จะได้ประหยัดลงไปนั่นเอง Homeplus นะคะ เปิดตั้งแต่ตอนเช้า สิบ โมงจนถึงเที่ยงคืน อยู่ชั้น บี สอง นะคะ สาขาฮับจองนะคะ และนี่คือ Homeplus ค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พาทุกคนตะลุยเที่ยว Supermarket ในเกาหลีที่ Homeplus นะคะ ถ้าใครอยากจะมาตามเรามาที่สาขานี้อยู่ที่ฮับจองค่ะ ลงที่สถานีฮับจองทางออก สิบ เดินเข้ามานะคะ ทางเดียวกันกับในห้างแล้วก็ลงบันไดเลื่อนมา สอง ชั้นนะคะ อยู่ชั้นใต้ดิน ถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้วจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันยอง ไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูอะไรก็ติดตามชมได้ที่ช่อง Diary of Jang Jihoo กันเลยค่ะ คือแค่อยากจะบอกว่าจริงๆสถานีฮับจองเนี่ยมันอยู่ถัดจากสถานีฮงแดหรือว่าฮงอิกเนี่ยแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นเอง จริงๆมันอยู่ในระยะที่เดินได้ แต่ว่าอากาศหนาวแบบนี้มันก็ไม่อยากเดินละ แล้วก็สถานีฮับจองก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานีที่มีสถานที่สำคัญสำคัญอยู่ เช่นนะคะ เช่น โรงเรียนสอนเต้น วาย จี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็มีเป็นตึก วาย จี นะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าใครที่แบบเป็นสาวก วาย จี นะคะ เป็น วาย จี Stan ก็มาสถานีฮับจองได้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากฮงแดเลย ใกล้มากๆเลย ถ้าเดินไหวก็เดินมา แล้วก็แวะมา Homeplus ได้นะคะ นั่นก็คือทางลงบันไดเลื่อนเพื่อที่จะลงไปที่ Homeplus นะคะ อาจจะลึกลับซับซ้อนหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มีป้ายบอกอะ่ะ เพราะว่าเนี่ยที่ลงมาถูกก็คือถามทางจากคนแถวนี้เอาด้วยเนาะแต่ว่าจุดสังเกตในการลงบันไดเลื่อนก็คือตรงนี้นะคะมีตรงนี้เขียนอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น community mall อะตอนแรกหลงก็เดินขึ้นไปข้างบน ปรากฏว่ามันต้องลงไปข้างล่างนะ ตรงนู้นนะคะ จุดสังเกตคือถ้าเดินมาเจอเซเว่นละมันจะเจอบันไดเลื่อนตรงเนี้ย ลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งถึงจะถึง Homeplus สาขาฮับจอง จากทางออกสิบนะคะของสถานีรถไฟใต้ดินฮับจองเนาะเราก็มองมานะคะ เห็นป้ายเนี้ยอันนี้มันก็คือเป็นแบบคล้ายๆเหมือน community mall เดินเข้าไปตรงนั้นเจอเซเว่นแล้วเลี้ยวซ้ายลงบันไดเลื่อนไปได้เลย ก็จะเจอทางที่จะไปสู่ Homeplus นั่นเอง ฮับจองทางออกสิบค่ะ ในฐานะยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ไม่ได้ศึกษาเส้นทางให้ดีๆก่อนนะโป๊อีกแล้วจ้า คือตอนแรกดูอะทางออกสิบแต่แบบเฮ้ยจริงๆ มันไม่ต้องขึ้นไปที่ทางออกสิบนะ มันเดินตรงเนี้ยทะลุไปอ่ะ ก็สามารถลงบันไดเลื่อนแล้วก็เจอ Homeplus ได้แล้วนะ แล้วเราจะเดินขึ้นไปทางนั้นทำไมเนี่ย ทางออกสิบโอ้ย และนี่ก็คือโนรังจีน